ผู้คนนับหมื่นบนอัฒจันทร์กำลังส่งเสียงโห่ร้องเชียร์ม้าที่วิ่งห่ออยู่ในสนามกันอย่างเอาเป็นเอาตาย สายตาทุกคู่ จับจ้องไปยังกลุ่มม้าแข่งแทบไม่กระพริบ แต่ในวินาทีนั้น ตำรวจนอกเครื่องแบบ10 นาย ก็ค่อยๆเบียดเสียดเหล่าแฟนอาชา ตรงรี่เข้าเป้าหมาย สายตาของผู้รักษากฎหมายทั้ง10ไม่ได้เพ่งมองลงไปที่สนามแข่ง แต่จับจ้องไปยังเสือฝ้าย มือปืนพระกาฬชั้นแนวหน้า แห่งเมืองเจดีย์ใหญ่ ที่มือกฎหมายตามล่าตัวมาช้านาน เสือฝ้าย ยืนอยู่ในบริเวณใกล้กับสกอร์บอร์ด โดยมีสมุนอีกนับสิบ รายล้อมอารักขาอยู่ พันตำรวจเอกสุรศักดิ์สุทธารม ผู้กำกับการหนึ่งกองปราบปราม หัวหน้าทีมส่งสัญญาณให้ลงมือได้ โดยมีพันตำรวจตรีเมธีกุศลสร้าง สารวัตรมือปราบ รับบทหัวหน้าหมู่ทะลวงฟันเข้าประชิดตัวเสือฝ้าย กำปืน11 มม.คู่ใจ จ่อเข้าที่ขมับของไอ้เสือประวัติโหด ลูกสมุนของมันนับสิบทำท่าจะขยับแต่ก็เพียงได้แค่คิด เพราะตำรวจกองปราบและตำรวจโคราชเกือบ10 นาย ยืนรายล้อมพวกมันอยู่แล้ว รวดเร็วปานสายฟ้าแลบและจบลงโดยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อหรือเปลืองกระสุนแม้แต่นัดเดียวเสือฝ้าย ถูกคุมตัวออกจากสนามม้าค่ายสุรนารี กองทัพภาคที่2จังหวัดนครราชสีมา มุ่งหน้าไปยังกองปราบปราม3ยอดในกรุงเทพมหานคร เสือฝ้ายหรือนามจริงว่านายสำลีโอกาอินสูญสิ้นอิสรภาพ โดยมีหมายจับกุมในข้อหาฆ่าคนตายหลายใบ ชื่อของเสือฝ้าย หรือนายสำรี ปรากฏเด่นหราอยู่ในบัญชีดำของกองบังคับการตำรวจภูธรภาค 3และของกองกำกับการตำรวจภูธรนครปฐม ในฐานะมือปืนรับจ้างตัวฉกาจ นายตำรวจมือปราบที่เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหว ของเสือฝ้ายผู้นี้มานานกล่าวว่า มือปืนรับจ้างรายนี้มีนิสัยใจคอประหลาดประการหนึ่ง คือรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัว ถ้าไม่ติดการพนัน ป่านนี้ อาจจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีไปแล้ว ในทางสืบสวนของตำรวจพบว่า เมื่อเสือฝ้ายเข้าไปพัวพันกับรายการรับจ้างฆ่าครั้งหนึ่ง มันก็จะมีเงินรายได้ก้อนโตก้อนหนึ่ง ซื้อที่ดินเก็บเอาไว้หนึ่งแปลง ตามประวัติของเสือฝ้ายนั้น เข้ามาเดินอยู่บนถนนสายมือปืนรับจ้าง ตั้งแต่ปี 2423 จนถึงบัดนี้มันมีที่ดินที่ซื้อเก็บเอาไว้ทีละแปลง รวมแล้วถึงประมาณ50แปลง นั่นแสดงว่า มันเข้าไปพัวพัน กับรายการรับจ้างฆ่ามาแล้วถึง50ราย นายเคลิ้มและนางจ้อยโอกาอิน ได้มีโอกาสชื่นชมลูกชายตัวน้อยๆ เมื่อกลางดึกของวันที่ 4 มีนาคม 2496 นายเคลิ้มผู้เป็นพ่อตั้งชื่อลูกชายสุดท้องว่า เด็กชายสำลี โดยให้ชื่อเล่นว่าฝ้าย ซึ่งเป็นชื่อของเสือฝ้ายขุนโจรผู้โด่งดัง รุ่นราวคราวเดียวกับเสือมเหสวนและเสือใบ จอมโจรผู้ยิ่งยง โดยไม่เฉลียวใจสักนิดว่า ลูกชายสุดที่รักจะเติบโตเป็นวายร้าย ที่ทางการต้องการตัว เด็กชายสำลีดำเนินชีวิตเหมือนกับเด็กทั่วๆไป จนเรียนจบชั้นประถมสี่ ก็หยุดเรียน หันเหเมาดีทางด้านนักเลงหัวไม้ จัดได้ว่า เป็นพี่เบิ้มของวัยรุ่นในย่านนั้น จวบจนอายุได้20 ปี นายสำลีก็ได้พึ่งใบบุญของนายยม เปี่ยมคล้า เจ้าของคอกม้าผู้กว้างขวาง และมีอิทธิพลมากคนหนึ่งของจังหวัดนครปฐม จนได้รับการกล่าวขาน ให้เป็นเจ้าพ่อยม วังตะกู ผู้ซึ่งเป็นพ่อของเพื่อนรักซึ่งได้กลายเป็นสจ.ของนครปฐมในอดีต เสือฝ้ายเริ่มต้นจากเด็กเลี้ยงม้าในคอกของเจ้าพ่อยม และอีกด้านหนึ่งก็เป็นไอ้เสือปล้น ออกอาละวาดด่าไปหมดตั้งแต่10 ล้อรถทัวร์ ไปจนถึงบ้านเรือนประชาชนและร้านรวงต่างๆ ชื่อของเสือฝ้ายเริ่มเป็นที่จับตามองของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง เสือฝ้ายออกโรงปล้นถี่ขึ้นจนพลาดท่าและถูกจับในที่สุดแต่เหมือนเลิกโจรกำลังมาแรง เสือฝ้าย ถูกปล่อยตัวในเวลาต่อมาเพราะพยานหลักฐานมีไม่เพียงพอ หลังจากพ้นคดีมาชื่อของเสือฝ้ายก็หายเงียบไปพักใหญ่ ก่อนที่จะถูกตำรวจสปอ.โพธารามจังหวัดราชบุรีจับอีกครั้งในคดีปล้นทรัพย์แต่ก็เช่นเดียวกันกับครั้งแรก เสือฝ้ายเป็นผู้บริสุทธิ์ตามเคย เสือฝ้ายเลื่อนชั้นจากขุนโจร ขึ้นมาอยู่ในทำเนียบมือสังหาร รับจ้างฆ่ารับจ้างเด็ดหัวคนตามใบสั่ง ในอีกไม่กี่ปีต่อมาจนกระทั่งถูกจับกุมเป็นคำรบที่3ในคดีฆ่านายไพโรจน์แซ่ตั้ง เศรษฐีเจ้าของโรงงานหมูแผ่น ในเมืองสุพรรณบุรี และเช่นเคย เสือฝ้ายไม่มีความผิดตามกฎหมาย ซึ่งก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าเสือฝ้ายอยู่ในความคุ้มครองของผู้มีอิทธิพลรายหนึ่ง บวกกับลักษณะการทำงาน ที่รอบคอบสุขุม มีการวางแผนล่วงหน้ามาอย่างดี งานแทบทุกชิ้นผ่านไปด้วยความหมดจด หลักฐานมีไม่มากพอที่ตำรวจจะสาวถึงเสือโหดผู้นี้ และบางครั้งพยานผู้เห็นเหตุการณ์ก็ไม่กล้าเผยอะไรมากนักด้วยเกรงใจ 11 มม.ของเสือฝ้ายนั่นเอง เจ้าพ่อยม แสดงท่าทีไม่พอใจเสือฝ้ายเพราะหลังจากที่พ้นคุกตารางมาก็เริ่มแผ่อำนาจและมีท่าทีจะปีนเกลียวขึ้นมาเทียบรัศมี แล้วจุดแตกหักของเจ้านาย และลูกน้องก็เดินทางมาถึงในวันที่ 8 กรกฎาคม 2527 เจ้าพ่อพญายมถูกลอบยิงแต่ดวงยังไม่ถึงคาดจึงรอดชีวิตมาได้ และผู้ต้องหาในคดีนี้คือเสือฝ้ายนั่นเอง แต่เสือฝ้ายก็สู้คดีจนหลุดมาได้ และฟ้องกลับในข้อหาแจ้งความเท็จ เมื่อมีเรื่องกับผู้ยิ่งใหญ่แห่งนครปฐมทำให้เสือฝ้าย ต้องระเห็จระเหินเข้าหาอีกขั้วอำนาจหนึ่งของเมืองนี้ นั่นก็คือ นายแพทย์ผู้หนึ่ง ซึ่งหันมาเอาดีทางการเมืองจนถึงขั้นเป็นสส และที่สำคัญเป็นคู่อริกับเจ้าพ่อยมเสียด้วย เสือฝ้ายอยู่กับอดีตสสได้ไม่นาน ก็มีเรื่องขึ้นอีก เมื่อตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่านายภูวนาถ ภาควิวัฒน์หรือเคียวปลาทูเจ้าของคอกม้าภูวนาถที่จังหวัดนครราชสีมา จากเหตุนี้ทำให้ที่พึ่งใหม่ของเสือฝ้าย ต้องเพ่นหนีออกนอกประเทศแทบไม่ทัน เพราะจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ มีชื่อของอดีตสสคนนี้พัวพันอยู่ด้วย แต่ก่อนที่จะหลบหนีออกนอกประเทศเขาได้พาเสือฝ้ายไปฝากฝังไว้กับนักการเมืองคนดัง แห่งเมืองสมุทรปราการ ซึ่งต่อมาภายหลัง ได้ดิบได้ดีเป็นถึงรัฐมนตรีและเสือฝ้ายก็เปลี่ยนบุคลิกตัวเองมาสวมสูทผูกไท มีหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับรัฐมนตรีผู้นี้ ภาพของเสือฝ้าย ในฐานะคนสนิท ของรัฐมนตรี ได้ลงหนังสือพิมพ์และออกอากาศทางโทรทัศน์บ่อยครั้ง หลังจากเสือฝ้าย ได้มาอยู่เมืองหลวงไม่นานนัก ก็มีชื่ออยู่ในฐานะผู้ต้องสงสัย ในคดีสังหารผู้มีชื่อเสียงหลายคน ไม่ว่าจะเป็นนายทวีพงษ์มณีนิน นักแต่งเพลงชื่อดัง นายทรงชัยหรือเท่งทรงเบญจสิริวัลเจ้าพ่อวงการค้าไม้ผู้ทรงอิทธิพล คู่อริเก่าของเสี่ยแหย เสือฝ้ายตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกับพวกอีกหลายคน และมีเพียงเสือฝ้ายคนเดียวที่รอดคุกตารางมาได้ นอกนั้น ถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดกันทุกคนในท้ายที่สุด เสือฝ้ายก่อคดีอุกฉกรรจ์ เมื่อพาลูกน้องบุกเข้าลั่นไกสังหาร ดาบตำรวจประจักษ์หะรังสีตำรวจมือดีของกองบังคับการตำรวจภูธร3และยิงจ่าสิบเอกวิจิตรน้องชายของดาบตำรวจประจักษ์ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณที่ก่อสร้างหมู่บ้านการดาแขวงบางแค เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2534 สำหรับผู้จ้างวานเสือฝ้ายให้ก่อคดีโหดในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่า น่าจะพัวพันถึงเศรษฐีรายหนึ่งของเมืองมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งลูกชายทั้งสองของเศรษฐีรายนี้ถูกดาบตำรวจประจักษ์วิสามัญฆาตกรรมที่หน้าบาร์แห่งหนึ่งในเมืองมหาชัย อีกประเด็นหนึ่งซึ่งน่าจะถือว่าเป็นผลพลอยได้ของเสือฝ้ายมากกว่า กล่าวคือจ่าสิบเอกวิจิตรผู้ที่ชี้เบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เข้าไปรวบตัววายร้ายรายหนึ่งซึ่งก็คือญาติของเสือฝ้ายนั่นเอง จากคดีนี้เอง เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการตรวจสอบและประสานการปฏิบัติการ ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ซึ่งรับผิดชอบกวาดล้างมือปืนรับจ้างทั่วประเทศ และชื่อของเสือฝ้ายก็อยู่ในอันดับต้นๆที่ต้องการกวาดล้าง นอกจากนั้นยังพ่วงเอากองบังคับการตำรวจสอบสวนกลาง กองปราบปรามและกองบัญชาการตำรวจภูธร1ร่วมมือกันตามล้างตามเช็ดเสือฝ้ายอย่างหนัก และตัวเสือฝ้ายเอง ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้ จึงหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านของผู้กว้างขวาง ในจังหวัดสมุทรปราการ ไม่ยอมโผล่ออกมาให้ตำรวจจับได้ง่ายๆ แล้วเสือฝ้ายผู้พิสมัยกีฬาพระราชาหรือม้าแข่งอย่างเข้าเส้นเลือดก็ต้องแพ้ภัยตัวเอง เมื่อแอบดอดไปเล่นม้าถึงโคราช เพราะไม่กล้าโผล่หน้ามาเล่นที่สนามในกรุงเทพ จนเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบ จึงนำกำลังเข้าจู่โจมแบบสายฟ้าแลบจับตัวได้ในที่สุด จากอดีตที่ผ่านมา นายสำลีโคกาอิน หรือเสือฝ้าย มือสังหารชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีดำของตำรวจและกองบังคับการตำรวจภูธร3อาจจะเป็นมือปืนรายเดียว ที่กฎหมายไม่สามารถล่าคอมาลงโทษได้เป็นผลสำเร็จ แต่มาครั้งนี้ทั้งพยานหลักฐาน และพยานบุคคล ที่รอดชีวิตจากการถูกสังหารมีมากพอที่จะทำให้เสือฝ้าย ต้องชดใช้กรรมที่ตัวเองก่อขึ้นมาอย่างตั้งใจได้เสียที หลังจากเสือฝ้าย ถูกกองปราบจับตัวได้ไม่นาน พลตำรวจตรีจารึกเมฆวิเชียร รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ฝ่ายปราบปรามก็เผยว่า เสือฝ้ายเคยเข้ามาก่อคดียิงตำรวจนครบาลตาย ทางนครบาล จึงมีหมายจับตายเสือฝ้ายออกมาแล้วแต่ปรากฏว่า ช่วงนั้น ได้มีจดหมายจากผู้มีอำนาจในบ้านเมือง ส่งมาถึงตำรวจปกป้องเสือฝ้ายว่า ขณะเกิดเหตุนั้นเสือฝ้ายอยู่กับเขา หมายจับตายเสือฝ้ายจึงต้องชะงัก นับตั้งแต่นั้นมาเสือฝ้ายก็ระมัดระวังตัวมากขึ้น ไปไหนมาไหน ต้องไปกับเมียและมีลูกสมุนคอยอารักขาแน่นหนา แต่ถึงแม้ว่าจะระมัดระวังตัวขนาดไหนถึงแม้จะมีปลอกคอเส้นโตปานใด คอยให้ความคุ้มครอง เสือฝ้าย ก็ไม่อาจหนีพ้นเงื้อมมือกฎหมายไปได้ ชื่อของพันตำรวจตรีเมธีกุศลสร้าง โด่งดังเป็นพลุแตกในสมัยที่เป็นหัวหน้าหน่วยปราบปรามอาชญากรรม หรือที่รู้จักกันในชื่อของบัญชีดำ แก๊งลักรถอันชื่อดังของพลตำรวจโทธนูหอมหวน ในสมัยที่ดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและสารวัตรเมธี ยังเป็นสารวัตรสืบสวนอยู่โรงพักวัดพระยาไกร สารวัตรเมธี จัดการกับแก๊งลักรถอย่างเฉียบขาด ทั้งจับเป็นและจับตายจนได้รับฉายาว่ามือปราบพระกาฬบ้าง ไอ้มือดำบ้างแต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้โจรลักรถหลายสำนักต้องหยุดภารกิจของตัวเองลง เพราะเกรงว่าจะต้องโคจรมาพบกับมือปราบพระกาฬคนนี้ และนั่นก็อาจจะเป็นวันสุดท้ายของมันก็ได้ พันตำรวจตรีเมธี ผู้เปรียบเสมือนมือขวาของพันตำรวจโทธนูหอมหวน เป็นที่กล่าวขานอีกครั้ง เมื่อกำปืนเข้าจ่อหัวเสือฝ้าย จับกุมตัวมาลงโทษตามอาญาแผ่นดิน ท่ามกลางวงล้อมของลูกสมุนเสือฝ้ายนับสิบคน บันทึกเหตุการณ์ของสารวัตรมือปราบในวินาทีเข้าจับกุมตัวเสือฝ้าย พวกเรามีทั้งหมด4 คน ออกเดินทางจากกรุงเทพไปถึงสนามม้าโคราชในตอนบ่าย จากนั้น ก็ติดต่อกับเจ้าของท้องที่ให้ส่งกำลังมาเสริมและขอความร่วมมือกับสารวัตรทหาร ของสนามม้าให้ช่วยคุ้มกันอีกทาง ผมมองหาเสือฝ้ายอยู่นาน จนเห็นมันยืนอยู่บริเวณอัฒจันทร์ชั้นล่างสุด ติดกับที่ตั้งสกอร์บอร์ด มันกำลังรับแทงโต๊ะเถื่อนอยู่ท่ามกลางลูกสมุนและเสียนม้าออกันแน่นไปหมด ผมบอกกับตัวเองทันทีว่างานนี้พลาดไม่ได้เพราะนอกจากเสือฝ้าย จะมีประวัติที่โชคโชนแล้ว มันยังเป็นเสือที่มีปลอกคออันใหญ่เสียด้วย สายตาผมสำรวจไปทั่วตัวเสือฝ้ายจนแน่ใจว่า ไม่น่าจะพกอาวุธร้ายแรง เพราะมองไปที่เอวก็ไม่ปรากฏอาวุธอะไรที่ยื่นตุงออกมาแต่ถึงแม้จะมีผมก็มั่นใจว่าคงจะจัดการกับเสือฝ้ายได้ก่อนที่มันจะชักอาวุธออกมาต่อสู้ หลังจากที่วางแผนกันเรียบร้อยว่าผมจะเป็นคนที่ชาร์จเสือฝ้ายเอง โดยให้ตำรวจนายอื่นๆและสารวัตรทหารช่วยคุมลูกน้องเสือฝ้ายไม่ให้ต่อสู้ขัดขืนพวกเราทั้งหมดตีวงล้อมกลุ่มเสือฝ้ายเข้าไปทีละนิดเพื่อไม่ให้มันไหวตัว จนได้ระยะพอเหมาะ ผมแหวกกลางวงล้อมเข้าหาเสือฝ้ายทางด้านหลังใช้แขนซ้ายล็อกคอพร้อมกับกดปากกระบอกปืนในมือขวาเข้าที่ขมับของเสือฝ้าย ซึ่งกำลังควักเงินจ่ายให้กับเหล่านักพนันอยู่ ร่างของเสือฝ้ายกระตุกขึ้นมาทันที ตามสัญชาตญาณพร้อมกับดิ้นรนเพื่อให้หลุดจากวงแขนที่ล็อกอยู่ผมออกแรงรัดคอเสือฝ้ายแน่นยิ่งขึ้นและบอกให้หยุดการขัดขืนซึ่งมันเองก็คงกลัวปืนในมือผมด้วย เลยไม่กล้าต่อสู้ จากนั้นผมก็พาเสือฝ้ายขึ้นรถ มุ่งหน้ากลับกรุงเทพทันที โดยสั่งลูกน้องเสือฝ้ายที่จะขับรถตามมา ห้ามเข้าใกล้รถผมเด็ดขาด เพราะกลัวว่าอาจจะมีการแย่งตัวเสือฝ้ายระหว่างทาง ทุกอย่างก็จบลงด้วยดี เมื่อผมพาตัวเสือฝ้าย มาส่งให้กับผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ ก็เป็นอันว่าภารกิจของผมได้จบลงแล้ว วันที่ 30 เมษายน 2545 เวลา 18 นาฬิกา ปมถล่มสังหารเสือฝ้ายวังตะกู และไอ้เพชรลูกน้องคนสนิทตายพร้อมโชเฟอร์แท็กซี่รวม3ศพกลางกรุง ตำรวจเชื่อปมหักบ่อนในเขมรเพราะเคยถูกคนร้ายโยนระเบิดใส่รถเบนซ์ท้องที่จังหวัดสระแก้วแต่ในครั้งนั้น เดชะบุญดวงยังไม่ถึงคาด จึงรอดตายหวุดหวิด หลังจากนั้นจึงถูกตามล่าชีวิตจนกระทั่งมาพบจุดจบ ตามแนวทางการสืบสวนของตำรวจ ก่อนตายเสือฝ้ายและลูกน้องมาสาวหน้าที่สสรานรม หลังเสร็จสิ้น ได้เรียกแท็กซี่กลับแต่ถูกรถเบนซ์ติดฟิล์มดำ มือปืน 2-3 คน สวมไอ้โม่งตามประกบกราดยิงจนเหยื่อดาวดิ้นทั้งคัน คนร้ายอาจเป็นคนไทยร่วมกับเขมร ที่เกิดเหตุบริเวณหน้าสสรานรมเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนอาวุธสงคราม M16 ประมาณ 23 ปลอกตกอยู่เกลื่อนพื้นถนน ห่างออกไปอีกเล็กน้อย พบรถแท็กซี่เขียวเหลืองยี่ห้อแดวูทะเบียนมข 8871 กรุงเทพจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าซ้ายพุ่งชนต้นไม้จนยับเยิน กระจกรถทุกด้าน ถูกอานุภาพของแรงกระสุนสงคราม เป็นรูพุนแตกละเอียดหมดทั้งคัน ประตูรถทั้งสี่ด้านพังราบหลุดออกมา ที่เบาะหน้าฝั่งคนขับเป็นโชเฟอร์ ทราบชื่อนายเฉลิมพล เบนนาหวังอายุ 32 ปีสภาพศพถูกยิงไปทั่วร่างเลือดไหลนองนอนตายพิงเบาะอ้าปากค้าง ส่วนเบาะหน้าด้านซ้ายพบศพชายฉกรรจ์ ทราบชื่อ นายเพชรสุพรรณพิมพาอายุ 33 ปี สภาพศพถูกยิงจนร่างกระจุย นอนตายคุดคู้อยู่และที่เบาะด้านหลังพบศพชายอีกคนสวมเสื้อยืดสีขาวนุ่งกางเกงยีนสีดำ ทราบชื่อ นายสำลีหรือฝ้ายโคกาอิน ต่อมาได้มีนางสศิธรเจริญสุขอายุ 32 ปี เมียของนายสำลีหรือเสือฝ้ายโคกาอินอายุ 48 ปี หรือฉายาในวงการนักเลงว่าเสือฝ้ายวังตะกูเดินทางมาดูศพ ทันทีที่เห็นศพด้านเบาะหลัง ที่นอนคุดคู้อยู่ในรถสวมเสื้อยืดสีขาวนุ่งกางเกงยีน นอนตายจมกองเลือดสดๆนองพื้น ถึงกับปล่อยโฮ ร่ำไห้ออกมาอย่างน่าสงสารยืนยันว่าเป็นนายฝ้ายสามีของตนเอง โดยก่อนเกิดเหตุเมื่อเวลา 14 นาฬิกาสามีพร้อมด้วยนายเพชรสุพรรณ ลูกน้องคนสนิท ออกจากบ้านที่พักอยู่กับตน บอกว่าจะมานวด และสาวหน้าที่สสรานรม หลังจากนั้นไม่นานตนได้รับแจ้งว่าสามีถูกยิงตายพร้อมลูกน้อง คารถแท็กซี่ จึงรีบเดินทางมาดู ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ ได้มีเด็กรับรถของสสรานรม ออกมาเรียกรถแท็กซี่คันดังกล่าว ให้เข้าไปรับนายสำลีกับนายสุพรรณภายในโรงนวด หลังจากรถแท็กซี่ขับเข้าไปรับแขกทั้งสองคนแล้วจึงได้ขับรถออกมาจากนวดแผนไทย มุ่งหน้าออกถนนพระรามที่3เพื่อตัดออกไปยังเส้นถนนตกทันทีที่รถวิ่งออกมาจากสสรานรม ได้แค่ไม่กี่เมตรก็ได้มีรถเบนซ์สีเทาคันหนึ่งติดฟิล์มสีดำทึบ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดรถอยู่หน้าโรงนวด วิ่งประกบปาดหน้าคนในรถประมาณ3คนสวมไอ้โม่งใช้ปืน M16 กราดยิงเข้าใส่รถแท็กซี่ จนเสียหลักพุ่งเข้าชนต้นไม้ จากนั้น รถเบนซ์คันดังกล่าวจึงวิ่งเข้าประกบแล้วมือปืนในรถกราดยิง M16 อีกชุดเข้าใส่เหยื่อไม่ยั้งท่ามกลางผู้คนที่สัญจรไปมาบนท้องถนน เมื่อรู้ว่าเหยื่อสิ้นใจตายแน่นอนแล้วจึงได้ขับรถหนีไปอย่างลอยนวล พันตำรวจเอกจตุรงค์กล่าวว่าน่าเชื่อว่าปมสังหารเสือฝ้ายวังตะกู หรือเสือฝ้ายร้อยศพ อาจจะมาจากเรื่องขัดแย้งกับบ่อน ในประเทศเขมร โดยอาจมีมือปืนไทย ร่วมกับทหารเขมร หรือมือปืนเขมรออกตามล่าเอาชีวิตเสือฝ้าย หลังก่อเหตุเสร็จอาจขับรถกลับไปยังชายแดนกัมพูชา หรือกบดานอยู่ในกรุงเทพและได้จัดกำลังตามจ่าแม็ก ลูกน้องอีกคนของเสือฝ้ายมาสอบสวนเพราะช่วงเกิดเหตุไม่อยู่ตอนนี้ ฝ่ายสืบสวนได้พาตัวพยาน ผู้เห็นเหตุการณ์บางคนไปสอบปากคำในเซฟเฮาส์แห่งหนึ่งเพื่อสเก็ตภาพคนร้าย สำหรับนายสำรีหรือเสือฝ้ายคูกาอินเป็นลูกน้องคนสนิทระดับมือขวา ของอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่ง โดยเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2544 ที่ผ่านมา ถูกคนร้ายขับรถจักรยานยนต์นำกระเป๋าบรรจุระเบิดประกอบด้วย TNT 3 แท่ง และระเบิดสังหารอีก2ลูก โยนใส่หลังคารถเบนซ์500 สีบรอนซ์ ทะเบียนจอจาน 444 เชียงใหม่ หมายถล่มรถให้แหลกเหลวเป็นจุนทั้งคัน แต่เดชะบุญระเบิดไม่ทำงานจึงรอดตายอย่างหวุดหวิด เหตุเกิดบริเวณตลาดโรงเกลือตำบลคลองลึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว สาเหตุครั้งนั้นตำรวจเชื่อว่าเสือฝ้าย เข้าไปบริหารบ่อนคาสิโนที่เมืองปอยเปตประเทศกัมพูชาและไปขัดแย้งการบริหารคาสิโน หรือหนี้สินการพนันที่เสือฝ้าย รับจำนองจำนำโฉนดที่ดิน ทรัพย์สินของนักพนันระดับผู้มีฐานะไว้มาก จึงถูกตามล่าเอาชีวิตเพื่อล้างหนี้หลังจากนั้นเสือฝ้ายได้กบดานเงียบไปพักใหญ่แล้วไปโผล่อีกทีที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาถูกตำรวจกองปราบเรียกตัวไปสอบปากคำ เพราะต้องสงสัยว่าวางระเบิดที่หาดใหญ่แต่ว่าหลังสอบปากคำเสร็จสิ้นก็ถูกปล่อยตัวไป เพราะไม่น่าเกี่ยวข้องกับคดี จนกระทั่งเสือฝ้าย มากบดานกับเมียในกรุงเทพ ก่อนจะถูกสังหารตายคารถแท็กซี่ดังกล่าว ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของเสือฝ้ายร้อยศพผู้ไต่บันไดเลือดจากเด็กเลี้ยงม้าจนกลายมาเป็นมือปืนรับจ้างอาชีพ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ